เพลงเด้อลองเพลงทุกคน
ส้ม บิน ชื่อ แล้วก็สีชมพูนะคะ
เขามีคาราโอเกะให้
แดง
เขามีคาราโอเกะให้
ตัวไหนไม่มีชื่อพี่มนต์ซื้อหนึ่งตัว นี่ค่ะอยู่ใน
สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง
มอมเลย
แอดมินเตรียม
adisornfamily
เดี๋ยว
การ
นะคะตอนนี้
มันจะกระโดดสางไม่ได้อะไรหรอก
อุ้ย
มาพร้อมๆไล่ๆกันเลยนะคะ ของก็มาส่งที่นานะคะป้าแตนก็มาน้องน้ำมนต์ก็มานะคะ
อะไร
ตอนนี้ทีมแอดมินก็มาถึงอีกนะคะอ่ะเอาเสื้อมาแจกนะคะ ก็มีผู้ใหญ่สั่งให้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มี
โอ้สีแดงกับ
เสื้อนะคะ มีสีดำ สีขาวสีน้ำเงิน
ให้ดูสีแต่ละ
สีแดง สีเขียว สีส้มนะคะ
เออนี่เนาะเออหอนดัก
แต่ว่าป้าตัดเองไม่น่าไม่เป็นทรงเลยป้าว่างั้นเขาก็เลยแต่งให้
แต่งให้ด้วย
แต่งให้ด้วยก็สวัสดีค่ะ FC ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แล้วก็ช่องหมนโอมนะ วันนี้ก็คือจะมีหลายถุงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะปรับสักหน่อยสีดำ
มีเสื้อนะครับเสื้อเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะทุกคน
ว้า ว
เสื้อใส่สีนี่กันมากกับซิกระสาบอยู่
โอ้เซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์แต่เมื่อกี้นะฮะเมื่อสักครู่ประมาณสองนาทีขึ้นไปนะ
สีใด
ลบความทรงจำกระทันหันนะทุกคน
หมดแกง สีใดขายดีใช้ใช้สีนั่นหมดแล้วสีบ่ขายดีเขาคือบ่อยาก
โอ้ต้องต้องใส่แล้วเหรอ
อ่า
ใส่
โอ้
โชว์
ขายดีทุกสีนะ
โอ้ สวยนะเนี่ย
สีนี้ขายดีมากสีน้ำเงินเนี่ย
เสื้อตัวนี้สวย
ตอนแรก
สวยมาก
นึกว่าคนจะไม่เท่าไหร่ไง
สีนี้สวยสีน้ำเงิน
อันนี้ก็แจกใช่ไหม
แจกอันนี้ของ FC ลุงจิมนะคะ
โอ้ลุงจิม
ว้าว
ใครมาเอาก็ทันก็ทันไม่จะเก็บไปขายเหมือนเดิม
เจ้านี่นะ
ผม
เจ้านี่น่ะตำหลัง
หอบแล้ววันนี้
มันมีสุดนึงแหละนะ
อ๋อ อันนี้แจกหลายคนก่อนนะ
เออเจ้านี่
โอ้ย
ผู้หนึ่ง
จะเปิดไปส่งดีแล้วมัน
ไม่ชื่อตัน
แบบ FC ตังหายเลยเอา
ถอด
เอาแจกตัวเดียวๆก่อน เดียวๆก่อนนะ ป้าหอม
ป้าจันหอม เด็กหญิงหอม
มาเนี่ยสีแดงเบอร์
ว้า
L
ว
อันนี้แต่ FC ไม่ได้เขียนไปนี้ใช่ไหมอ๋อเอเอ FC แต่ว่าโอเคจ้ะ
จะให้ซื้อเองสามตัว
พี่กาญจนานะให้ช่องแฟมิลี่
เด็กหญิงแอร์
ไหม
พี่แอ
ตุลา
ร์
ก็ไม่เก็บไว้ขายต่อ
เก็บไว้ก่อนครับ ขายต่อนะ
ถ้าใครมาก็จะเก็บไว้ต่อเพราะเราประกาศแค่ข่าว
เยี่ยมเลย
ครั้งต่อไปเราจะเอาชื่อป้ายออก อันนี้แต่ที่คุณเดียกับตัน
ตันไม่เห็นเอ้า
ไม่เห็น
อยู่นี่ นี่ไง
เอาเหรอ จะเก็บไว้ขายต่อ
ชายกัปตันนะฮะ มาแล้วครับ
อันนี้แมง
แมงบุ้ง
แมงม่วงนะ
เขียวมีไหมล่ะเขียวเอ็ม
ให้ชิดปากแต่
จิ๊บ แปรไม่น่า
บอกกี่ปากอยู่นี่
เอาไปใส่
อยากได้เสือขาย
ไปไหนแล้ว
อันนี้คือของ
นะ
อ๋ออันนี้ พี่ก้อย
ก้อย
ก้อยให้พี่เอก
ใช่
กับพี่โมนะสองตัว
ปูชัย ปูชัย
พี่โมซื้อหน้าร้านอีกตัว
รับของค่ะ
เอาปูชัยไม่มารับ
เป็นสามตัวอ่านี่ค่ะ
เอ้รับแล้วนะ
มันจะไม่ขายอันนี้เอาถุงนี้ก่อนนะ
มาบ่ทานเป่าเลยหนูอ่ะ
ลายตามนี้ตรงกันไหมตรงกันตรงกันนะ อันนี้ FC พี่ต้นนะให้เลขสตอรี่
สตอ
เก็บขายดีไหมใช่ไหม
แทนได้ไหมครับ
โอ้ฉวยโอกาสอ่ะ
รับแทนได้แต่ห้ามแทนนะ
ไปแก้ ไปแก้กันเอาอ่ะอันนี้จะต้นเหมือนกันนะ เสือไป
เด็กเสือไปดู
ไหม
พี่เสือ
เสือกับสีชมพูถูกกันหรือเปล่าใส่บ่อยนะสีชมพูเนี่ย คนดำทำไมชอบสีชมพูเนี่ย
ป้าบูลลี่
ไอ้โน่ก็ดำดำนะแต่สีชมพูมันชอบ
ป้าบูลลี่ ป้าต้องบอกว่าผิวสีแทน
อ้าวเหรอ
ต้นด้วย
ค่ะพี่ต้นนะบุรี
บูลลี่ บูลลี่
ป้าขาวให้คนเดียว
ได้สามสี หนูจะเป็นโหดทันไหมเนี่ย
บูลลี่
อันนี้ก็ FC พี่ต้นเหมือนกันนะ โอ้สตอรี่
โอสตอรี่
อ่านี่ของตัวเองของตัวเอง
โจ้ไม่อยู่ครับไปพี่เวก
อ้าว
ไม่ใช่ของคนอื่น
มารับแทนเอาสีดำเอาคืน
อ่าได้สีขาวนะฮะ
อันนี้ก็ FC พี่ต้นเหมือนกัน
แม่
ให้น้องฟางน้องฟางลูกพี่แอนใช่ไหม
อืม
อ่า อันนี้เก็บขายต่อ ใครไม่มารับจะเก็บขายต่อนะ ของพี่ต้นเหมือนกันแม่บุญถินค่ะ
แม่บุญถิน
แม่บุญถินค่ะ
แม่บุญถิ น
ว้าว
บุญถินอยู่ตาย เด็กหญิงบุญถินมาค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ทั้งถุงนี่คือ FC พี่ต้นหมดเลยนะตรงนี้นะเหลือสองตัว
ป๋า
แม่ละ แม่ละ
แม่ระ
ละ
เอาใคร
อยู่ครับ
อ่ะเจ้ารับแทนนะโอเค
โอ้
โจ้รับแทน
อันนี้โจ้โจ้เข้าไปเจ้ากกอกอีก โอ้
โจกก
จาก
โอ
อก
พี่ต้นเหมือนกัน
้ โจ้
โอเค
โจ้รอก่อนโจ้
สีส้ม
อ่าตัวนี้คือ
รอ รอรอรอ
อันนี้เก็บขายต่อถุงนี้ใช่ไหม
ได้
สวยมาก
ชัยชาแนล
ไม่อยู่ครับ
อันนี้จาก
ไม่อยู่ไม่อยู่
จากพี่ต้นนะคะ
พี่ชัยชาแนล
จากพี่ต้นเหมือนเดิม พี่ชัย
โจ้ขยับมาลูก
อ่ะ ไวๆจะได้ไม่ไม่เกินมาก เอาพ่อฟื้น
พ่อฟื้น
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 พ่อฟื้นอยู่ไหน พ่อฟื้นอยู่ไหนเก็บขายต่อฮะ
รับแทนได้ไหม รับแทนได้ไหม
เอารับแทนอีกแล้ว
อยู่ใกล้ ๆ กันนี่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่ต่อเอารับแทนก็ได้ อย่าให้หายนะ
ครับ
มันฟื้นไปถามกับโอ้เด้อ
นี่เดี๋ยว
อ่ะช่างพง
ทางพง
ช่างพงมา
จากพี่ต้นนะคะ
อ่าช่างพงสองตัวแล้วนะเนี่ย
ว้าว
โอ
โอ
้
แม่มาต่อยต้องใส่สาม
้
XL ถึงจะได้ XL น่าจะไม่ได้
ได้
อาลุงจิม
ลุงจีไม่เห็น
อะพอก็หลุดอยู่ไกลกันไม่ใช่เวรยังไงปานฝาแฝด
ผู้วาแอล
นายโพธิ
ขอบคุณคุณต้นนะครับ
นายโพธิ
อ่านายโพธิ
พี่นายไม่อยู่ครับ
อ่า
อยู่แต่เมียพี่นายครับ
อ่าพี่มนต์
พี่มนต์
ไม่อยู่ครับ
สามมนนี่แหละอ่า
เอา โจ้รับอย่างเดียวเลยโจ้
ชิดปากแปรเก็บขายต่อ
โจ้ไม่มา
เก็บขายนะฮะ
น่าจะไม่อยู่ครับ
โจ้ ช่วงนี้รถ
เก็บขายกระจายเลย
แบจังเกิม
แลจังกึ
อ่า
ดจก
ม
แอนแฟมิลี่เก็บขายต่อ
อฟม
ลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์อยู่สารคามเก็บขายต่อ
เสื้อคือสวยทุกตัวค่ะ อยู่ที่ว่าใครชอบสีไหนนะคะ
กัปตัน
มาครับ
เพราะว่านุ่ง
กัปตัน
อ่า
แบบสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนี่คือเด่นมากค่ะ
ส้มสองตัวแล้ว คุณ
สวยมาก
น้องเฟิร์นมา
พี่ต้น
น้อง
เก็บขาย
มากๆนะ
เฟิร์น
ต่อ
อ่า
ครับ
จากพี่นาฮ่องกง
เสื้อสวยๆนะครับมีสีส้มสีส้มสอง
อ่าพี่นาฮ่องกง
พี่นาฮ่องกงนะครับ
ตัวแล้วใช่ไหม
FC ใจถึงไม่ได้ใส่เองก็ใส่
นิกกี้ ของนิกกี้มีไหม
อ่า นาฮ่องกงนะเจ้าวัน
พิราวัน
อ้าว
เด็กหญิง ราวัน
อ่ะให้ไวเดี๋ยวไม่ใช่สิบสองนาทีแล้วเหรอลุงจิม
ลงจิ
ลุง
ม
อ่ะพี่ละวันตัวนี้ลุงจิมตัวนี้
จิม
ขอบคุณพี่นาครับ
กัปตันดัมซิ่ง
โอ้ขอบคุณพี่นามากครับ
โอ้ยอะไรกับตันอีกแล้วเหรอ
ก็อะไร
มาครับ
โกโก้ไล
เอาเอาเอาสวยลื่น
ใจเย็น
ขอพี่นานี่ขังนะ
โอ้ของจริง
ขังเลยที่ปากแปรเก็บไว้ขายต่อไม่มา
วอนอะไรสดเด็ด
ช่างพง ช่างพง
ๆคุณพี่นานะครับพี่นาฮ่องกงเนาะ
โอ้สตอรี่
โอสตอรี่อีกแล้ว
เอาสตอรี่
โอโอสตอรี่
เสื้อสีขาวลายเนี่ย
เอาเลยเอ้ย
พี่โต
บอนุ
แจกให้กันได้ใช้
สีขาวผิวเหรอสีสีขาวผิวขนาด
โอ้ย ค่อยเลือกสีใดนั่นสุดยอดอยู่แล้ว
สร้างว่า อันนี้ลุงพันธุ์กับสาวมน
โอ
สาวโมน
อ๋
้
นี่
อ
พี่ชัย
โอ้
พี่ชัย
พี่ชัย
ร้อย
เอาเอานั่งหาเอาอยู่นี่แหละ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดไปหนึ่ง
เบิดแล้ว
อันนั้นคืออะไร
หมดแล้ว
นะครับ
หมดยัง
ก็นะฮะแจกนะ
ก็
คนอ่ะเดี๋ยว
คิดว่า
วันนี้ทีมแอดมินนะคะก็
ผมใส่ให้ดูนะทุกคน
น่าจะหมดนะครับ
มา แจกเสื้อนะคะ
เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะฮะ
โดยให้ป้าแตนเป็นคนแจกนะคะ FC
แจกอันนี้ก่อนขอบคุณค่ะพี่นาฮ่องกง
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เอา
ค่ะ
ซื้อให้กับ
FC ให้มาสามตัวก็ใส่สามตัว
พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ
ว่าเขาเพิ่งสั่งทีหลังตัวมา
เลยนะครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนพี่อุ้ม
เพื่อน
ก็ถ้าใครอยากจะได้เสื้อหรือสนใจ
อ่ะใส่สามตัวเลย
คนที่มีรายชื่ออันนี้นะ
เสื้อนะคะ ปู่ปาริจิตนะคะ
รายชื่อนะ
มีคนที่มีรายชื่ออันนี้ใช่ไหม ตามรายชื่อเลยใช่ไหม
คือ
ตามมา
จะได้สองสองตัวนะคะ สีแรกจะเป็นสีเขียวอีกสีหนึ่งให้เลือกนะคะ
อ๋อโอ
โอ
โอ
เค
้
้
คือเขาสั่งมารอบนี้ตัวนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งสองสี ตามรายชื่ออ่ะป้าคำใส
อืม ป้าคำใส
อ่ะใครรับแทนเมื่อกี้อะ
โอ้
โอ้รับแทนป้าคำใส ลุงจิม
โอ้ ว้าว สีเขียว
โอ้สตอรี่
โอ
ว้าว
้
โอ้ยเฮือนนี่ก็ปวดโพดแท้
ไม่
แม่สตอรี่
โอ้
ว้าว
นั่งถือมองเลยดิ
เจ้ากกอก
โอ้
เขียวเหนียวซับ
พรุ่งนี้ให้ใส่เลยนะ
ฮะ
พรุ่งนี้ต้องใส่แล้วนะ
ใครสนใจเสื้อ
โอ้พรุ่งนี้ใส่สีเขียว
ลุงวาง
นะคะศูนย์
ลุงวาง
ลุงวางอยู่กกอกไม่จะพรุ่งนี้มา
เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
เขาก็ได้
ไทยบ้าน
นะคะ
ฟรีด้วยนะ
นอก
หรือแอดไลน์ PP Skin Official นะคะ
ลุงมันออก
โอ้โห
เสื้อหนึ่งตัวนะคะ
หักเลย
มีหลายไซส์นะคะ
พ่อฟื้น
นั่นแหละ บอกแล้วบอกว่าเอาเบอร์ L
พ่อฟื้น
350
ไม่เอาเบอร์ M
อ่ะ
บาทรวมส่งนะคะ 350 บาทรวมส่ง
พอพื้น
แม่ออฟ
แม่
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
แม่
ออฟ
เอาเนาะ
ออฟ
ลุ้นนะลุ้นนะว่าใครได้กี่แต้ม
ขนมจีนมา
เบอร์ M ต้องเป็นเบอร์
แม่พี
S มันมันฉลาด
เอาใครหับแทน
ได้สาม
อ่ะไว้นี่
ของคุณแม่ทองเรื่องแล้วก็
รายชื่อตามนี้ เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึง
คุณ นะคุณต้นนะแล้วก็
พรุ่งนี้ได้ไหมแจกไหม
คุณพี่
ที่มาแจกอยู่นะคะลุงจิมรับเลยไหม
พี่นา
รับเลยครับ
พี่นา
เอาสีอะไร หยิบได้
สี
พี่นาฮ่องกงเนาะ
เลยค่ะ
ไทยยังไหนบักหลายโตเลย
อ้าวใครที่ได้ไปเมื่อกี้เนี่ยเรียกชื่อเลย
ตามก่อนหน้านี้เลย
คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ลุงจิมค่ะโอสตอรี่ค่
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ
บ๊ายบาย
ะ
ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เมฆค่ะ
โอ้โอ้โอ้เบอร์ไหนโอ้
โจกกอกลุงวา